เอาละครับก็ขอสวัสดีกันทุกท่านนะตอนนี้ก็จะเป็นแบบ อาระทึกหน่อยนะครับผมตีกล่องแล้วได้ปืนกลเบามานะเพิ่งลงเซิร์ฟมาเลยโอเคโดนไล่มาหนึ่งทีก็รูดไปครับปึ๊บปึ๊บอ้าวกระสุนหมดไปวิ่งยาวครับตอนจังหวะนี้ อย่าให้รอรีนะครับอย่าให้รีรอวิ่งยาวๆเลยกระสุนหมดโอ้โหเฮ้ยกระสุนอยู่10 นัดจะบ้าตายไม่ให้มาสักเต็มแม็กวะโอ้โห ไปครับวิ่งยาวๆครับโอ้โห เนี่ยแล้วลูกโม่ปืนมันก็ไม่ใช่แบบอาวุธชีวภาพร้ายแรงขนาดนั้นนะเพราะว่าผมก็มีชุดเกราะหนังนะก็ วิ่งยาวๆได้นะครับ โอเคเดี๋ยวจะวิ่งลงน้ำนะครับแล้วก็วิ่งไปฝั่งนู้นนะถ้าเขาว่ายตามมาผมก็จะสร้างบ้านแบบ บ้านขังเขาไว้เลยนะครับโอเค เขาก็ตามเรื่อยๆนะครับแต่พอถึง ลงน้ำเขาก็น่าจะแบบน่าจะถอดใจแล้วนะครับ โอเค น่าจะพ้นแล้วครับโอเคเดี๋ยวว่ายน้ำแล้วไปสร้างบ้านฝั่งนู้นกันดีกว่าครับโอเคครับไปครับ โอเคก็จะสร้างบ้านเป็น 4x4 เหมือนเดิมนะครับบ้านต้นเกมก็จะสร้างเป็น 4x4 เหมือนกันทุกรอบเลยนะครับ โอเคคือจะสร้างตรงนี้ก่อนนะครับแต่ว่าเป้าหมายของผมก็คือ harbor ที่เดิมครับหรือท่าเรือนะครับคือจะเป็นบ้านหลักผมที่อยู่แถวๆนั้นนะครับ โอเคแต่ว่าโดนเขาบังคับนะครับแล้วก็มีปืนด้วยกลัวปืนตกต้องสร้างบ้านให้ปืนเก็บปืนก่อนนะครับแล้วค่อยแบบไปสร้างบ้านข้างล่างนะ รอบนี้เดี๋ยวผมบอกเลยว่าก็ จะเฮ้ยเข้ามาเดี๋ยวมีคนล็อก อย่าละยังไม่ได้ของใส่ต้องของใส่ก่อน โอเค ของใส่นะครับแล้วก็ไปติดคนล็อก ฮึบโอเคเรียบร้อยครับ โอเคน่าจะปลอดภัยแล้วนะครับ เรียบร้อยเดี๋ยววางโต๊ะต้องคราฟของ ต้องปืนอะไรเก็บก่อนนะครับค่อยออกไปฟาร์มนะ ไม่งั้นอาจจะไม่รอด <laughs> ผมบอกเลย โอเค โอเคครับเช่นเคยของทุกคลิปนะครับผมก็จะมาสร้างบ้าน ที่ trade zone อีกหลังหนึ่งนะครับก็สร้างบ้านเป็นบ้านย่อยของนะครับ โอเค แล้วก็จะเอาของมาเก็บไว้นี่นะครับก็เดี๋ยวจะ warp เอาเตียงนอน warp เรื่อยๆครับก็ชิวๆนะตาม step เดิมที่ผมเคยบอกไว้ในทุกคลิปเลย โอเค ปรากฏว่าผมเจอเจ้าที่2คนนะครับ นี่เลยเจ้าที่2คนฝาแฝดคู่นี้ครับ ก็ไม่สามารถย่อยได้นะก็ต้องมาย่อยทีหลังตอนที่เขากลับไปแล้วนะครับโอเคแล้วหน้ากากผมก็ไม่มีด้วยแต่อยู่นอก safe zone แต่โดนเขาฟันตายครับ เดี๋ยวเอาของไปเก็บบ้าน trade zone แล้วก็ไปฟาร์มกันดีกว่าครับไปครับ โอเคครับตอนนี้ก็เจอคนอยู่ข้างล่างหลังหินนี่นะครับ เปิดไปเข้าหัวโอเค ปึ๊บ ปึ๊บโอเคโดนไป ผมบอกเลยว่าผมก็ฝีมือลูกโป่งก็พัฒนาไปนิดนึงครับแต่ก็ยังยิงไม่โดนเหมือนเดิมนะ โอเค ยังไง เรียบร้อย โอ้ย อุตส่าห์เปิดหัวเขาได้ก็ร่วงเหมือนเดิมนะครับผมเป็นมะม่วงเหมือนเดิมโอ้โห เรียบร้อย โอเคครับตอนนี้ก็เจอคนฟาร์มอยู่ข้างหน้าครับผมก็ จะเอาลูกโม่ไปลั่นใส่กระบาลเขาก่อนนะครับเหมือนเขายังไม่รู้ตัวครับโอเค โดน น่าจะไม่รอดครับเรียบร้อยเข้าหัวนัดสุดท้าย โอเค อ้าวได้ลูกโม่กับรองเท้ากระดูกเลยครับโอ้โห ได้ของดีมาอยู่นะเนี่ยดูดิโดนฟาร์มหมดเลยอะถังอะ <laughs> โอเค ผมบอกเลยว่า ของก็ใช้ได้นะครับนี่ครับได้ลูกโม่มาสับเล่นด้วยนะ ปืนสับก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ มันก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเราได้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปฟาร์มต่อนะครับ วิ่งออกมาได้ไม่เกิน3มิลลิเมตรครับก็เจอคนอีกแล้วนะอยู่ข้างหน้าเลยเห็นไหมเมื่อกี้นี้แวบๆนะครับ คือเดี๋ยวผมตีถังเรื่อยๆนะครับเขาก็ไม่น่าจะหนีผมนะเขาคิดว่าผมตัวเปล่าเพราะว่าผมก็ ใส่ skin นะครับเขาก็มองไม่เห็นแล้วก็ มีกระบองด้วยยังไงเฮ้ยเขามีลูกโม่ จัดไปก่อนเลยครับโอเค โอเคโดนครับ นี่ไงผมมีสับผมมี2กระบอก ชึบ โอเคเข้าหัวดาวเรียบร้อยครับ ผมก็มั่นใจอยู่นะลูกโม่ผมก็พัฒนาขึ้นหน่อยถือว่า ตัวแรกที่ตายไปก็แค่วอร์มแล้วกันนะ <laughs> โอเคเอาได้ลูกโม่ได้การ์ดฟ้าอ้าวอะไรเนี่ยได้การ์ดฟ้าเฉยเลยที่ส่วนใหญ่ห้องผมก็ไม่ค่อยได้ไปเปิดนะครับเพราะว่า ก็โดนเปิดไปหมด อ่ะ เดี๋ยวคราฟยาก่อนนะครับ โอเค เมื่อกี้เหมือนจะเห็นอีกคนนะครับ ก็เดี๋ยวปั๊มยานะครับ เขาคิดว่าผมไม่เห็นหรือไงเนี่ยผมก็มองหลังตลอดนะนี่ครับเปิดไปเลย ครับวิ่งเข้ามาอย่างนี้ ยิงไม่โดน สับปืน โอเคเรียบร้อยครับ ผมเป็นเจ้าแห่งลูกโม่ได้เลยนะตอนนี้ก็ล่วงไปนะครับ นี่ครับต้องมองรอบๆด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราตอนเราเก็บของเราอาจจะโดนคนก็ได้นะครับตอนเลือดน้อยอะไรอย่างเงี้ยถ้าโดนลุมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ โอเค โห คนนี้ไม่มีอะไรเลยมีแต่8พิมพ์ โอเคครับเดี๋ยวฟาร์มก็ต่อดีกว่าครับ ครับเรา ก็ถึงบ้านแล้วครับระหว่างทางผมก็ไปเจอคนอีกคนหนึ่งแล้วก็ยิงแล้วก็ได้ลูกโม่มาอีกกระบอกหนึ่งนะครับโอเค นี่ครับอะไรของเยอะมากเลยนะครับ ฟาร์มไปไกลอยู่นะครับผมเนี่ยเดินไปเรื่อยๆ โอเค โอเคครับแล้วดูของในตัวครับเยอะมากเลยนะ <laughs> กล่องไม่น่าจะพอนะครับต้องทำเพิ่มโอเค ของเยอะมากๆโอเคต้นเกมได้ขนาดนี้ผมก็น่าจะเฟื่องฟูเยอะอยู่นะครับ ผมบอกเลยว่า ผมจะเล่นเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับ ใช่แล้วก็สำหรับคนที่รอ Last Island of Survival เกมนี้นะครับก็ผมจะลงอาทิตย์ละครั้งนะครับก็ อาจจะลงวันพฤหัสอาจจะลงวันอาทิตย์บ้างนะครับหรือว่าวันจันทร์หรือว่าวันอังคารไม่เกิน3วันนี้ครับภายใน3วันนี้นะครับผมลงแน่นอนโอเคครับตอนนี้ผมก็เอาของมาย่อยนะครับ ก็ step เดิมครับไม่มีหน้ากากก็เอามาย่อยแล้วก็วิ่งกลับไปที่เดิมนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ย่อยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับดูนะผ้า300ดู อย่างเยอะนะครับ โอเค เราได้เหล็กมา400กว่านะครับแต่ก็จะ เอา กดตายแล้วก็ warp กลับบ้านนะครับโอเคครับหลังย่อยของเสร็จแล้วผมก็เรียนปืนกลเบาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปืนกลเบาก็ยัง craft ไม่ได้ครับก็ต้องใช้โต๊ะ ระดับกลางนะครับต้องใช้อะไรอีก300อันนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาครับปัญหาตอนนี้คือผมจะย้ายที่นะครับผมจะไปสร้างบ้านอีกที่หนึ่งนะครับก็คือตรง harbor นะครับ โอเคแต่ผมต้อง ให้เพื่อนมาสร้างบ้านให้แล้วก็ไปอยู่ตรงนั้นนะครับ แต่ว่าเพื่อนผมก็ยังไม่ว่างเพราะว่า เพื่อนผมบอกว่าอยากเล่นด้วยนะครับเป็นคนแบบว่าผู้เล่นใหม่เลยนะคนที่อยากเล่นด้วยเนี่ยโอเค ระหว่างที่ผมออกมาฟาร์มรอเพื่อนนะครับผมก็เจอคนนะครับ เขาก็มีลูกโม่นะนี่ครับยิงแรกกันไป ยิงโดนแค่นัดเดียวเองแย่จัง โดนไปอีกนัดครับ ยังไงหึ โห ฟังเป้าสูงเกินโอเคโดนไปคนละนัดเขาน่าจะเจ็บกว่าผมนะครับ เดี๋ยวค่อยๆเล่นครับไม่ต้องรีบนะ โอเค ยังไง โอเคร่วงครับเรียบร้อย ปั๊มโอ้โหกระสุนโอเคขอบคุณแล้วกันนะ จะต้องปั๊มยาก่อนนะครับ ครับยาก่อน เฮ้ยมาอีกคน เผลอไม่ได้นะครับจะมีคนมารอแบบฆ่าตลอดนะเอาไป2เม็ดนั่นหน่อยนายน้อง
Want to go scavenging together?
โอเคเดี๋ยวปั๊มยาก่อนนะครับเดี๋ยวเพิ่งรีบซ้ำอะไรเลย เดี๋ยวโดน
Don't hit me.
ตัวซ้อนอีก ตัวขึ้นมาจะตายนะครับเฮ้ยมาแล้วครับอีกตัว
I'm on your side.
มาจากไหนไม่รู้นะตอนแรกยังไม่เห็นเลยนะ พอผมปั๊มยาท่านน่ะวิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้เอ้ยนั่นเหยื่อผมฮัลโหลอย่าไปขโมยของ โอ้ตายเลยคนนั้น ซิกแซก จะหนีอย่างนี้ก็ไม่ได้แล้วไหมมาเอาของขนาดนี้ อย่างนี้ก็ไม่ได้แล้วไหมเพื่อน ไม่รอดหรอกนะเอาจริงๆ เรียบร้อยครับ โอเค เฮ้ยได้เกาะกระดูกเลยนะ ถือว่าของดีนะครับคนนี้ได้เกาะกระดูกเลย โอเคนี่ครับเล่นก็ต้องดูหน้าดูหลังด้วยครับไม่งั้นก็เรียบร้อยไปตามระเบียบนะครับโอเค ปั๊มยาก่อนนะครับ คือที่ผมแบบหันแล้วไปอย่างเงี้ยคือผมเห็นอีกคนนะครับนี่ครับเขาวิ่งออกมาในที่สุดก็ยอมออกมา โอเคยิงเปิดไปก่อนนะครับไม่ต้องเข้าไปนะครับ โอเคโดนไป2นัดนะครับ ยังไงเพื่อน ยังไงล่ะยังไง เดี๋ยวจุกครับจุกจุกจุกยังไงตูมเรียบร้อย <laughs> เฮ้ย จะมาหลอยผมก็ยากหน่อยนะครับผมก็ดูหน้าดูหลังตลอดนะครับโอเค เป็นคนขี้ระแวงนิดนึง โอเคครับตอนนี้ก็เจอคนอยู่ข้างหน้านะแต่ผมจะเปิดหัวครับค่อยๆเข้าไปนะไม่ให้เขารู้ตัว เดี๋ยวเปิดหัวเลย นี่ไงนี่ไงโดนไป2นัดนะครับหัว ฮึบฮึบโดนตัวไป30ยังไง ยังไงเพื่อนไปไหน เรียบร้อยโดนหัวร่วงนะครับโอเค ไหนของเป็นอะไรอ๋อมีพรมดีดีดีเดี๋ยวเอาไปย่อยผ้าเอาหมวกกระดูกครับได้หมวกกระดูกมา ถือว่าสวยนะโอเค โอเคครับตอนนี้ก็มีประเด็นนะครับก็คนนี้โดนเพื่อนผมโดนไล่ตีนะครับอ้าวอะไรเนี่ยเน็ตเขากากจอมยุทธครับทุกคนเห็นจอมยุทธไหมนี่ครับจอมยุทธ โอเคเดี๋ยวยิงจอมยุทธกันนะครับเรียบร้อยครับจอมยุทธตาย โอ้โหดูดิในตัวผมยังมีเตาอยู่3เตาอยู่เลยผมกำลังทำว่าอะไรเพื่อนผมแม่งก็แบบแสบที่ผายวิ่งไปทั่วเลย <laughs> นี่แหละครับก็คนเล่นใหม่ก็อยากรู้อยากเห็นนะโอเคล่วงไปครับอีกคน เรียบร้อย โอเคเดี๋ยว กลับบ้านไปทำจัดของอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับโอเคครับไปครับ โอเคครับหลังจากบ้านเสร็จแล้วครับผมก็ออกมาหาคนยิงนะครับก็แบบเหมือนขึ้นทิศแถวนี้ผมก็วิ่งตามมานะครับเพื่อนผมวิ่งนำมา โอเค เฮ้ยเอาเพื่อนผมดาวโดนมีดฟันอะไรเนี่ย ไหนวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว โปร โอ้โหเปิดมาก็เจอประเดิมด้วยโปรนะครับ ยอดเดี๋ยวเราต้องวิ่งออกมาดูลาดเราเฮ้ยโปมาเอ้ยวิ่งเร็วเพื่อนไอ้ดิวเร็ววิ่งโปมา ด่วนด่วนด่วน โห แม่มึงคืบคานมาแล้วโอ้โหจระเข้แล้วบาดโอ้วิ่งวิ่งซิกแซกซิกแซกมันมีลูกซองรอบนี้มันอัปเกรดมันมีลูกซองเข้าบ้านเร็ว อุ้ยจะตายจะตายโอ้ยโอ้ยเลือดเหลือโอ้ยอุ้ยโอ้โหขนลุกเลยแม่กินกับผี โห จะทำยังไงดีเนี่ย นี่ก็ผีอีกโปเนี่ยโอ้โห โอเคเดี๋ยวต้องไป นอนพักรอพวกรอโปรไปดีกว่าครับโอเคครับไปครับ ยิงไม่โดนสักนัดเลยวะ ยังไงเนี่ย เฮ้ยแอบดิเพื่อนใจมันหวั่นนะยิงเข้าแค่8เอง ยังไง ลูดไปโอ้โหยิงเข้า6ยิงโดนบ้านหรือเปล่านั่นอะ ยังไงโอ้เรียบร้อย ไม่ไหว <laughs> เอาลายแรง โอ้ปืนตกด้วย <coughs> โอเคครับก็ ผมก็นอนเพลินไปนะครับตื่นมาอีกทีคือเพื่อนผมแป้งไปละโอเค ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา1 ทุ่มนะครับโอเค เดี๋ยวออกจัดเซตออกไปเดินยิงกันใหม่ดีกว่าครับไปครับ โอเคครับระหว่างที่ผมกำลังเดินออกหาคนก็เจอคนคนนี้นะครับแล้วผมก็จะรั่นหัวเข้าไปก่อนเลย การฆ่าที่ไม่ทรมานที่สุดคือการยิงหัวนะครับโอเคตายไป ไหนดูซิฟาร์มอะไรมา โอ้โหก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับโอเคเดี๋ยวไป วิ่งกันต่อเลยไป คือทุกคนเห็นมันผมไหมครับ ใช่ครับหิ่งห้อยเห็นไหมหิ่งห้อยไหมเดี๋ยวเราจะไปยิงหิ่งห้อยกันนะครับ <laughs> จะไปยิงเข้าหรือจะโดนเขายิงนะก็ต้อง รอรับชมนะครับโอเคเดี๋ยวจะเข้าไปเรื่อยๆนะครับ มีคนอยู่ข้างล่างด้วยนะ ยังไงเนี่ย ถ้าเข้าไปโล่งๆอาจจะโดนรูดก็ได้นะครับต้องดูเชิงกันนะครับโอเคครับตอนนี้ก็มีคนวิ่งขึ้นมาหาผมแล้วขอรูดไปหนึ่งที โอ้โหโดนลูกซองยัดหน้าไปทีนึงเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย เอาอันนี้มาลูกซองอะ โอ้ดักอยู่ดีคนนี้แบบ เขาเห็นผมแล้ววิ่งขึ้นมานะครับ โอเค ลูกซองมาเล่นด้วย ปั๊มยาก่อนนะครับ โอเคครับเขาหน้าครับแล้วเขายิงดาวไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะนี่ครับเดี๋ยวจะเข้าไปเสียบนะครับจะยิง นะครับโอเคเขาอยู่หลังหินนะเมื่อกี้นี่เลยวิ่งเข้าเมื่อกี้นี่เลยครับ โอเคเขาออกมานะลูดไป เข้าหัวเม็ดนึง เดี๋ยวผมยิงไม่โดนเลยวะ โอ้โหลูกซองเอามากดชุบมาเพื่อนอ้าววิ่งไปไหนล่ะ ผมตื่นนะฮัลโหลวิ่งถอยหลังกลับก่อนครับเขาจะเล่นลูกซองนะ เว้นระยะเว้นระยะเรียบร้อยร่วงไปครับ โอเค เอามานี่ของอ่ะ เอ้าโอ้โหโดนตัวเสือกนะครับเรียบร้อย โอ้โห อยากจะได้ของฟูๆกลายเป็นเสียของนะเนี่ย โอเคยิงกันอยู่ข้างหน้าจะมานะกดเข้าแผนที่เฉยเฮ้ยยังไงรูด บอกเลยว่าผมก็จะใส่นัวครับเอายังไงปึ๊บ นี่ไงเรียบร้อย ลูกซองเจ้ายุทธภพนะครับโอเคได้ปืนมา2กระบอก โอเคได้ของเยอะอยู่นะครับ ถือว่ารอบนี้คุ้มนะโอเคเดี๋ยวต้องไปหาที่ปั๊มยาก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยว โดนหลอยมันคลิปแบบคลิปไหนดีทุกคลิปเลยนี่หว่าโดนหลอยนะ <laughs> โอเคจะปั๊มยานะครับยาเข็มมาฉีดเลย โอเค ต้องดูรอบๆด้วยนะครับเดี๋ยวจะโดนหลอยหลังนะโอเค อ่ะไม่น่ามีใครนะครับเดี๋ยววิ่งเอาของไปเก็บบ้านก่อนครับบ้านอยู่ใกล้ๆจะได้มีของเติมเล่นตลอดนะโอเคครับ โอเคครับตอนนี้ก็มีอยู่คนอยู่ข้างหน้าครับล่วงไปหนึ่ง ยังไง ล่วงสองโอเคยัดกระบาลลูกสองนี้ ตึกก๊อตจริงๆนะครับสอง ได้มีมาสองเล่มครับเขาน่าจะมาแทะบ้านแถวๆนี้นะครับ ผมบอกเลยนะว่าถ้าผมมาตรงเวลานะครับมาตอน1 ทุ่มเป๊ะพอดีนะมันจะเดือดกว่านี้นะครับ แต่ว่า ผมก็พลาดนะครับคือผมกว่าจะทำอะไรเสร็จก็ปาไป 1 ทุ่ม 40นะครับมันก็เลยไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่นะครับโอเค โอเคครับตอนนี้ผมก็เจอคนอยู่ข้างหน้า2คนนะ ผมตามแบบว่าไอ้อะไรหิ่งห้อยมาครับผมตามหิ่งห้อยมาแล้วก็มาเจอพวกเขาเนี่ยนะครับ เปิดไป อุ้ยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยยิงไม่โดนเลย โอ้โหอะไรของผมวะเนี่ยยิงไม่โดนเลย เอาปืนกดปืนกดยิง ปึ๊บตัวนั้นเดียวเดี๋ยววิ่งขึ้นข้างบนก่อนเฮ้ยปุ๊บปุ๊บจุกจุก จุกเออ โอ้จะมาลอยเขาน่าจะยิงดีๆโอ้โหไม่น่าเลยเรา เรียบร้อย <laughs> พลาดว่ะน่าจะยิงดีๆโอ้โหโอเคครับเดี๋ยวจำไว้เป็นบทเรียนนะ โอเค ในระหว่างที่ผมไปหาคนเรื่อยๆบ้านผมก็โดน แท้นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าหลังไหนนะเพราะว่าผมมีอยู่3หลัง ผมก็เลยแบบลองเอาพิกัดมาพิมพ์ดูนะครับว่าเป็นหลังไหนนะครับ โอเค ฮึบ เอ้ยเอาบ้านหลักนี่ว่าโอ้โหเดี๋ยว รีบกลับไปดูบ้านหลักก่อนนะครับ ใครมันช่างบังอาจ โอเคครับตอนนี้ถึงบ้านเรียบร้อยนะครับดูนะครับว่าเขาอยู่กันไหม ไม่อยู่นะครับแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเพื่อนผมด้วยนะโอเคจะซ่อม ไหนดูสิของหายไหม ก็ไม่หายนะครับเพราะว่าผมก็เอาของออกไปแล้วบ้างนะครับ โอเค ในระหว่างที่ผมกำลังค้นหาของในบ้านที่เขาเลดกันนะครับ ก็ปรากฏว่ามีคนวิ่งมาหาผมนะครับ โอเคเขายังไม่รู้นะครับขึ้นมาอย่างนี้ก็ รูดหน่อยสิ อ๋อเฮ้ยไอ้บ้านเป็นจิงโจ้หรือเปล่าเนี่ยทำไมโดดลงไปเร็วจัง ยังไงฮะโหรูดไป เดี๋ยวผมจะลงไปเอาเลยนะโอเคชักแม็กซ์เลยก่อน ต้องดูเชิงครับเฮ้ยเขาจะหนี ต้องรีบครับ รูดไป โอ้โหเฮ้ยเมื่อกี้โดนตั้งหลายนัดนะครับ damage ไม่ขึ้น ไม่โดนเลยเอ้ยโอ้โห หน้าบ้านเขามีป้อมปืนครับเข้าใกล้เยอะไม่ได้นะ โอเค แต่คนนี้น่าจะ เขาไม่น่าออกมาแล้วครับโอเคเดี๋ยวไปที่อื่นต่อก็ได้วะแต่ก็ได้ของมาเยอะอยู่นะครับบ้านแตกเนี่ย ในระหว่างทางกลับบ้านนะครับผมก็เจอผู้เล่นคนนี้ครับ เขาพยายามจะเอาหน้าไม้ ยิงอยู่คนหนึ่งนะครับเรียบร้อย <laughs> อย่ายิงผู้เล่นใหม่เขายังเอาขวานทุบอยู่เลยนะก็ไปยิงเขาขอยึดอาวุธนะครับ โอเค อยากไปดูหน่อยนี่ว่าเขาทำอะไรวะ เอาบอทนี่ว่าไม่ใช่ผู้เล่นใหม่เอา กูนี่ว่ายิงผู้เล่นใหม่ ไม่ใช่เขายิงผู้เล่นใหม่ โอเคบอทมึงหลอกกูตายไปซะ ของมานี่ โอเคครับ <laughs> สรุปคือผมยิงผู้เล่นใหม่นะไม่ใช่เขายิงผู้เล่นใหม่โอเคนะครับ โอเคครับบ้านข้างหน้านี้ก็โดนนะครับโดนระเบิดตุ้มตามตุ้มตามเลยครับผมก็เลยวิ่งมานะครับ โอเคเดี๋ยวขอดักดูก่อนนะครับว่าเขาจะออกมาไหมนะ เหมือนจะไม่ออกมาครับเดี๋ยวลองวิ่งไปดูนะครับ เฮ้ยตรงนี้เป็นหนามเข้าไปนี่ตายแน่นอน เฮ้ยกล่องอะไรเยอะจังอะ ของเยอะขนาดนั้นเลยเหรอต้องวางกล่องเยอะขนาดนี้ก็ไม่เห็นมีของนะครับ แล้ว คนที่ระเบิดไปไหนแล้วเนี่ย เข้าทางไหนเข้าข้างบนเหรอ ใช่เหรอข้างบนเข้าได้เหรอ ไหนขึ้นไปดูนะครับเอาไม่มีอ๋อแต่ก็ยังอยู่ข้างในนะครับเนี่ยเสียงเท้าแล้วก็ลูบขึ้น เข้าทางไหนเนี่ย อ๋อประตูนี้เหรอไม่ใช่แน่นอนนะอันนี้ไงเฮ้ยโอ้ลูกซองเดี๋ยวถอยออกมาก่อนนะครับ นี่ยังไงยังไง ลูดไป มีสองก็บอกเว้ยมาดิ เออเฮ้ยพี่ตายพี่ตายจะตาย มาดิ เออเรียบร้อย แม่ เดี๋ยวสิได้ปืน ได้เกาะอ้าวได้รองเท้าเหล็กด้วยครับสวยเลยอย่างนี้ เฮ้ยขอบคุณครับเดี๋ยวเข้าไปในบ้านไปปั๊มยานะครับเดี๋ยวโดนตัวท้อนมาฆ่านะครับ โอเค ชักแม็กเรียบร้อย ได้ของดีอยู่นะครับเนี่ย โอเคครับตอนนี้ก็ขนของมาแล้วนะครับก็ไหนดูซิ เนี่ยครับของในตัวที่ได้ที่พอมีในบ้านหลังที่เขาเป็นเลทนะครับก็ มีประมาณนี้ครับมีแค่ในตัวผมนี่นะครับก็ขอเก็บของกันแล้วกันก็อัปเดตของด้วยนะครับว่าของในกล่องมีอะไรยังไงบ้างนะครับโอเคถอดรองเท้าเหล็กเก็บไว้ก่อนนะครับ โอเค ก็ของก็มีประมาณนี้นะครับของผมก็ไม่ได้เยอะไม่ได้มากเหมือนทุกเซิร์ฟที่ผ่านมานะครับก็เท่าเดิมนะครับโอเค เราออกไปหาคนกันต่อดีกว่านะครับไปครับ ในระหว่างที่ผมเดินหาคนนะครับผมก็เจอบางสิ่งบางสิ่งที่แปลกปลอมไปนะครับ คือนั่นครับนั่นมันคือคนครับไม่ใช่หลังคาบ้านผมก็สงสัยว่าเขาทำอะไรเลยผมเข้าไปใกล้ๆปรากฏว่าเขาตกใจนะครับแล้วเขาก็ กระโดดลงไปเฉยเลย โอเคผมก็จะวิ่งวนๆอยู่นะครับอ๋อประตูบ้านเขาแดงน่าจะโดน raid นะครับ แต่น่าจะโดนตีแค่ประตูเดียวแล้วเขากันได้นะอะไรนะขึ้นมายังไงเพื่อน เอาไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหม เรียบร้อยดาว เฮ้ยทำไมยังกระโดดได้อยู่ เดี๋ยว โอ้เฮ้ยกดชุบเลยเหรอใช่เหรอ เขากดชุบเหรอเนี่ยคุ้มไหมเนี่ยเพื่อนโดนยิงบนบ้านแล้วกดชุบเนี่ย ผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ โอเคมีคนวิ่งมานะครับ ต้องไปเปิดที่กระบาลเขาหน่อยอ้าวมายังไงเพื่อน มีปืนไหมเนี่ยมีไม่มีก็ต้องระวังไว้ก่อน โอเคเล่นแบบไม่ประมาทนะครับ play safe เข้าไว้ พอถ้าพลาดขึ้นมาก็เดินไกลครับเพราะผมเดินลงมาไกลอยู่นะกว่าจะเดินหาคนเจอนะครับ โอเค ได้ของโอเค ยังไงบ้านหลังนี้ยังไงออกมาเล่นด้วยไหมหรือว่าจะอยู่บนบ้านตลอดครับเพื่อนเอ้ยโผล่อะเขาโผล่อะ ยังไงนะ เขาไม่น่าแบบสนใจแล้วครับโอเคเดี๋ยวไปกันดีกว่านะครับไปหาคนต่อครับ โอเคครับผมก็วิ่งหาคนแบบ ครึ่งแมปแล้วนะเนี่ยครับผมวิ่งวนจาก ตรงบ้านผมนะครับลงไปแล้วก็ วิ่งแบบวิ่งวนนะครับ ก็ไม่เจอคนเลยนะ3 ทุ่มแล้วเนี่ยครับ โอเคครับในที่สุดผมก็เจอคนนะครับเจอคนนอนซึ่งนอนอยู่ข้างบ้านผมนี่เองครับ อะไรวะเนี่ย โอ้โห เจอคนทั้งทีก็เจอคนนอนซะละและตัวเปล่าด้วยประเด็น โอเคก็ปล่อยเขาไว้นะครับกระโดดหาไม่เจอ เดี๋ยววิ่งเข้าบ้านก่อน เฮ้ยของเก็บก่อนก็ได้วะ คนหายไปไหนหมดเนี่ย ไม่เจอคนเลยนะครับก็มัน3 ทุ่มแล้วนะครับก็ผ่านมาจาก1 ทุ่มเวลาเลทนะครับก็ผ่านมานานแล้วนะ โอ้โห ผมน่าจะมาตั้งแต่1 ทุ่มครับไม่งั้นน่าจะคลิปน่าจะเดือดกว่านี้นะครับเพราะว่าคนก็ช่วง1 ทุ่มก็จะเยอะเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าถ้าตรงไหนบ้านแดงก็แปลว่าตรงนั้นมีคนนะครับแบบ ไม่ใช่แบบโดนระเบิดไปแล้วแต่ว่าเพิ่งโดนระเบิดประมาณเนี้ยครับ โอเคก็จะเผาไว้นะครับ โอเคครับก็จะเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้เล่นกันนะครับถ้าสมมติว่าคนดูผมนะครับ อยู่ในเซิร์ฟเดียวกับผมนะผมจะพิมพ์อย่างนี้ครับรู้จักผมไหมนะครับ ถ้าผมพิมพ์รู้จักผมไหมแล้วมีคนตอบว่ารู้จักผมก็จะถามนะครับว่าผมคือใครนะครับแล้วเขาถ้าตอบได้นะครับผมก็จะให้บ้านไปเลยนะครับเพราะว่าผมจะเลิกเล่นนะครับ ช่วงที่ผมจะ
Want to go scavenging together?
ถาม คำถามก็3 ทุ่มนะครับใช่ครับเพราะว่าผมก็จะเลิกวัน3 ทุ่มประมาณ2 ทุ่มถึง3 ทุ่มประมาณนี้ครับ มารอได้เลยนะ โอเคคนนี้ตัวเปล่าเราให้ปืนไปนะครับ โอเคผู้เล่นใหม่เพราะว่าผมจะเลิกแล้วผมก็ให้ของนะครับแต่ผมไม่ให้กระสุนแน่นอนครับ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนยิงนะหน้ากากไปการ์ดเขียวไปตั้งตัว โอเค ยาเอายาไปพัน ตัวเปล่าแบบน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ไหนขอยืนชิดหน่อยสิ โอเค <laughs> ยังไงเพื่อน คือแต่งตัวแต่งตัวแต่งตัวดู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 เขาได้ปืนตั้งแต่เข้ามาเขาก็ น่าจะ เล่นลมอยู่นะครับ อ่ะไปไหนละ โอเค ยังไงเอาอะไรเพิ่มอีกไหม เอาอะไรเพิ่มอีกไหมฮะ เนี่ยผมก็จะเช็คนะครับว่ามีใครพิมพ์อะไรไหมโอเคก็ไม่มี ใครนะครับ ย่อย่อย่อขอบคุณใช่ไหมเนี่ยเอาไปเพิ่มเอาไปเพิ่ม รู้จักขอบคุณก็เอาไปเพิ่ม เฮ้ยกระสุนเดี๋ยวกระสุนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวหัวแตก เดี๋ยวเข้าไปเอาของให้เขาเพิ่มหน่อยนะครับ เอาอะไรให้ดี เอาชุดดีกว่าเนาะเอาชุดเกราะให้เขานะครับ เขาขาดอะไรเขาขาดกระโปรงกับรองเท้า แล้วก็อะไรไปดี เสื้อขาดเสื้อกางเกงด้วย โอเค เขาก็วิ่งวนๆอยู่รอบบ้านเนี่ยแหละครับเขาไม่ได้ไปไหนหรอกนะคนนี้ โอเค เดี๋ยวเอาถ่านเก็บก่อนนะครับแล้วก็ จะออกไปหาเขานะครับ โอเคปิดประตูบ้านให้เรียบร้อยครับแต่เขาวิ่งอะไรเข้ามาเอ้าค้าง เดี๋ยวนะหลุดหรือเปล่าเนี่ย หลุดไป2 รอบละ โอเคหลุดเดี๋ยวเข้าใหม่ก่อน อะไรวะเนี่ยคิดจะหลุดก็หลุดอย่างนี้เลยวะ เรามาดูกันนะครับว่าเขาจะเชื่อใจได้ไหมครับแบบผมหลุดต่อหน้าต่อตาอย่างนี้ เข้าเกมมาผมจะตายไหมเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เพื่อนทำไมทำอย่างเงี้ย ของก็ให้ทำไมทำอย่างเงี้ย โอ้โห ดูคนเราครับ น่ายิงทิ้งจริงๆเลย แหมมีขอโทษมีขอโทษ ไหนดูหน่อยสิขอดูหน่อยดิ โอเคนายนะนายเราจะจำนายไว้เลยเป็นคนอย่างนี้เอาไปเอาไป กะให้เราก็ต้องให้สุดครับ โอเค แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าเชื่อใจไม่ได้นะครับ เฮ้ยเกมมันเหลี่ยมคนก็เหลี่ยมนะครับโอ้โห อะไรวะเนี่ย ผมบอกให้เขาออกไปดีกว่านะครับ go out go out man ออกไป ไม่น่าใช่คนไทยนะครับ ออกไป ไม่ชอบไปไหนก็ไปเลยงอนเชื่อ ตามอย่างนี้ก็ผมโอ้โห ก็ถึงเวลาต้องจากกันอีกแล้วนะครับ ของวีคนี้ก็เจออะไรแปลกๆใหม่ๆเยอะแยะเลยนะครับถึงคนเชื่อใจได้หรือว่าเจออภินิหารอะไรต่างๆนะครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมหรือแวะมาดูกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ See you again next time ครับเดี๋ยวผมกลับมานะครับไปครับ